สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ดวงรายเดือน ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 นะจ๊ะ ของชาวราศีเมษค่ะ เราจะใช้เกณฑ์ชาวราศีเมษเป็นหลักนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์เป็นภาพรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปี ฟังไว้พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่วาสนา Amazing Tarot กับช่วงเวลาทำนายทายทัก ดวงรายเดือนพฤษภาคม 2567 2024 กับชาวราศีเมษ เรามาฟังภาพรวมกันก่อนนะคะว่า จะมีอะไรเป็นภาพรวมๆของเดือนนี้กันบ้างนะ เดือนพฤษภานี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ชะตาของท่านในช่วงของเดือนนี้เป็นหลักเนาะ จะมีเกณฑ์ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนที่เขาเรียกว่าคนจำนวนมากๆเลย หรือต้องออกงานสังคมมากขึ้น แหม เพิ่งจะผ่านเนาะ เพิ่งจะผ่านเมษามาเนาะ ก็เจอคนมากอยู่แล้ว ชาวราศีเมษ เดือนพฤษภาคมยังเจออีกนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกับกลุ่มคนที่คุณพึงพอใจหรือสังคมที่คุณไม่ค่อยสนิทสนมคุ้นเคยกันก็ตามนะคะ จะมีเกณฑ์ให้พบเจอกันโดยบังเอิญ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องสนทนาพูดคุยแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ความคิดกับผู้อื่นอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะถูกแนะนำบอกต่อให้เราได้ติดต่อใครก็ได้ บางทีในเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณได้คุยกับคนหน้าใหม่ๆ หรือ มิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะส่งผลต่อเกณฑ์ดวงการงานที่จะได้ลู่ทางใหม่ๆดีนะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมษนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าแหมไม่อยากคุยกับใครเลย ไม่เป็นไร ลองคุยดูบางทีคุณอาจจะได้แนวทางอะไรใหม่ๆเข้ามาปรับใช้ในชีวิตนะคะ ท่านเขาเรียกว่าทำให้ท่านได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเอง ทีนี้ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ดวงการงานกันก่อนเนาะว่าภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ จะได้รับการเขาเรียกว่า เหมือนกับว่าชื่นชมส่งเสริมและก็โปรโมทผลักดันมากๆเลยจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวที่ดี รวมถึงเจ้านายให้การเกื้อหนุนอุปถัมภ์ที่ดีนะคะ คุณอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจในช่วงเดือนนี้ อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานเพิ่มมากขึ้น งานที่ท่านทำอยู่นะคะ ตอนนี้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นงานด้านการประสานงานเป็นหลัก รวมถึงคนที่เป็นกลางในการช่วยประสานงานหรือผลักดันโครงการต่างๆนะคะ ที่ปรึกษาทุกโครงการเนี่ยใครก็ตามถ้าชาวราศีเมษทำอยู่นะคะบอกได้เลยจะถูกกล่าวถึงผลสำเร็จของคุณการเจรจาของคุณมัทุรสวาจาของคุณจะเป็นเอกในเรื่องของการเจรจาจะอยู่ในเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จตามแผนงานที่วางไว้ถือว่าดวงงานโดดเด่นพอสมควรนะคะไม่ว่าคุณจะคิดอ่านทำอะไรสำคัญอยู่ที่ จะประการประมวลผลแล้วออกมาเป็นคำพูดค่ะชาวราศีเมษต้องจัดให้ดีๆในเรื่องของคำพูดได้ดีเพราะปากจริงๆนะเดือนนี้ทีนี้ถ้าถามว่าลักษณะงานอะไรที่โดดเด่นบอกไปแล้วงานที่เกี่ยวพันกับการเชื่อมโยงการประสานงานอันนี้ดีมากๆแต่ถ้าจะให้ระบุออกไปอีกนะคะอีกกลุ่มลักษณะงานของชาวราศีเมษที่ทำออกมาได้ดีนะคะคือเจ้าของกิจการหรือคุณจะเป็นเทรนเนอร์หรือคุณจะรับจ้างถ้าเกี่ยวกับเรื่องสถานออกกำลังกายฟิตเนสนะคะลานออกกำลังกายนะคะอุปกรณ์กีฬาคุณขายอุปกรณ์กีฬาก็ขายดีนะคะหรือคุณจะเป็นเทรนเนอร์ด้านการดูแลให้ความรู้หรือแนะนำหรือรับ job เป็นเดือนๆในการดูแล train เขาเรียกว่าเทรนเนอร์ให้กับคนที่เขาอยากสร้างกล้ามเนื้อจะไปในทิศทางที่ดีสายสุขภาพจะดีหมดไม่ว่าการออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเวนะคะในการออกกำลังกายการสอนในด้านการออกกำลังกายการที่คุณสร้างสถานที่ออกกำลังกาย รายรับมันก็จะมาจากตรงนี้ด้วยอุปกรณ์กีฬาด้วยนะคะแม้กระทั่งเสื้อผ้าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับกีฬาค่ะ โดยเฉพาะกีฬาที่แบบว่านักเพาะกายเป็นหลักที่เขาอยากจะเพาะกล้ามเนื้อนะคะลูกค้าของคุณก็มีทั้งชายและหญิงนะคะรวมถึงคนสูงวัยด้วยอีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งคือนักเล่นเกมโอ้โหเป็นไปได้เหรอใช่ไหม คือมันเหมือนกับว่าชาวราศีเมษบางคนเนี่ยจะมีการเหมือนได้ลู่ทางหรือว่าทำตามความฝันก็ได้ไม่ว่าคนจะเป็นคุณจะอาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์ในการเขียนโค้ดเกมสร้างเกมขึ้นมาหรือคุณจะเป็นนัก cast เกมแล้วก็สตรีมมิ่งหรือว่า stream ออกทางช่องทาง YouTube หรือช่องทางใดก็ตามมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นรายได้ให้กับคุณอีกช่องทางหนึ่งนะคะการแข่งขันเรื่องของ e-sport นะคะเรื่องของเกมกีฬาเน้นนำว่าเป็นเกมนะคะก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับวงการเกมหรือว่านัก cast เกมหรือนักเล่นเกมนักฝ่าด่านหรือว่าคนที่ ผ่านเกมต่างๆแล้วเขียนคู่มืออะไรแบบนี้หรือออกมาไปมีเทคนิคในเรื่องของการเล่นเกมนะคะเล่นเกมโชว์ตามสื่อต่างๆตามช่องทางก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะถือว่าไปในทิศทางที่ดีดังนั้นนะคะเมื่อเป็นแบบลักษณะแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ ใช้องค์ความรู้หรือผู้เชี่ยวชาญหรือว่าลงไปเล่นเกมเองร้านนะคะชาวราศีเมษที่ทำร้านเกี่ยวกับแผ่นเกมทำร้านเกี่ยวกับเกมทำร้านเกี่ยวกับการขายอุปกรณ์เกมต่างๆนะคะ Pay to Pay Pay 5 Pay อะไรอย่างเงี้ยค่ะ PSP อะไรแบบนี้เกมมือถือเกมที่คอย เกมที่พกพาได้ก็จะไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันอีกกลุ่มอาชีพลักษณะหนึ่งคือกลุ่มที่ขายในเรื่องของ เบเกอรี่ร้านกาแฟชวนฝันร้านกาแฟแบบนั่ง hang out มีมุมให้ทำงานมีมุมให้พบปะเพื่อนฝูงนะคะเป็นเหมือนมาดื่มกาแฟทานเบเกอรี่อะไรเบาๆนะคะกลุ่มสายงานนี้ก็จะไปในทิศทางที่ดีร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ร้านนมปั่นร้านชาปั่นร้านผลไม้ปั่นร้านเพื่อสุขภาพที่เป็นแบบสวยๆนะคะให้คนได้มานั่งจอยกันอันนี้ก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะทีนี้ เรามาเจาะด้านการเงินกันบ้างเนาะการเงินนะคะภาพรวมความเป็นอยู่นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องใช้คำว่ามั่นคงพอสมควรในช่วงของเดือนนี้และคุณอาจจะได้มีเกณฑ์สร้างรายได้หรือทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรายได้ส่วนใหญ่นะคะจากพลังงานที่เราดูจากการคำนวณดวงจะมาจากเขาเรียกว่าเนี่ยแหละค่ะค่านายหน้าเอ่ยคนประสานงานเอ่ย เขาเรียกว่า ทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมือนมีเงินเข้ามาหลายๆช่องทางเงินมากเงินน้อยมันเหมือนกับว่าช่วงเดือนนี้คุณไม่เกี่ยงงานเลยนะคะก็เลยอาจจะมีรายได้มากขึ้นนะคะเกิดขึ้นจากตรงนี้ด้วยหรืองานที่คุณทำงานรับจ็อบแทนเพื่อนนะคะเข้าเวรแทนเพื่อนหรือว่าไปสอนออกกำลังกายแทนเพื่อนคุณก็จะได้รายได้ตรงนี้รวมถึงนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้รายได้จากการปันผลมากน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละฐานดวงหรือว่าจะเกิดขึ้นกับแต่ละฐานดวงไม่เหมือนกันนะคะก็อาจจะมีการเก็งกำไรในเรื่องของการเล่นหุ้นหรือการทำอะไรมากขึ้นคุณจะมีเงินเข้ามาหลายช่องทางจะมากน้อยจะเป็นหลักบาทหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็แล้วแต่ฐานดวงแต่ถือว่าการเงินจะมีกระแสวิ่งเข้ามานะคะส่วนหนี้สินนะคะภาพรวมหนี้สินให้ระมัดระวัง หนี้ที่มาจากการที่เราให้เพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนรักหรืออะไรก็ตามหยิบยืมเรายังไม่ค่อยได้คืนมันไม่เด่นตรงเนี้ยมันตรงไม่ได้คืนเนี่ยแหละค่ะ จะโกรธเพื่อนก็ไม่ได้จะตัดเพื่อนก็ไม่ได้แต่เงินก็ไม่ได้ด้วยนะคะมาต่อค่ะด้านความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคุณนะคะสำหรับคนโสดก่อนคนโสดจ๋า ความรักลงตัวน่ะมีเกณฑ์พบเจอความรักมีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่ในเดือนนี้มาจากไม่ใช่มาจากออนไลน์นะมันเป็นพลังงานจากการเดินทางไปเหมือนกับว่าไปตามสถานที่ที่คุณชอบมาเที่ยวกับร้านกาแฟที่คุณชอบนั่งคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านน่ารักน่ารักที่เราไปนั่งแบบปล่อยใจไหลนั่งชิลๆทำงานคุณจะพบรักตรงนี้ล่ะค่ะไปนั่งจิบกาแฟสวยๆนะต่อมาสำหรับคนที่เป็นคู่รักคู่แต่งงานนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ ลงตัวพอสมควรนะคะ คู่รักอาจจะมีเกณฑ์พูดคุยในเรื่องของการมั่นหมายการสู่ขอ หรืออาจจะเป็นการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายเพื่อแนะนำตัว ถือว่าเป็นเดือนของการเปิดเผยในเรื่องของความรักอย่างชัดเจน ทั้งด้านของความรู้สึกแล้วก็สัมพันธภาพที่ก่อให้เกิดการพัฒนานะคะ ก็หวังว่าจะได้ข่าวดีในไม่ช้าเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่อยู่เป็นกลุ่มครอบครัวและพ่อแม่ลูกนะคะ ก็จะประสบเขาเรียกว่าจะประสบความสำเร็จแหมผู้ประสบคำเดียวตกใจใช่ไหมจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีจากบุตรบริวารบุตรหลานนะคะ ที่อยู่ในการดูแลของคุณนำพาข่าวดีผลการสอบหรือใดๆก็ตามนะคะ มาทำให้คุณได้เฉลิมฉลองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีในเรื่องการเรียนการทำงานการศึกษานำพามาสู่ครอบครัวค่ะ และความรักภายในคู่สามีภรรยาก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แต่อาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของเงินทองที่จะเขาเรียกว่าเงินเข้าก็จริงเงินออกก็มาจากครอบครัวนะคะ การซื้อความสุขให้กับครอบครัว ซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อของขวัญให้กับบุตรหลานอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะด้านของสุขภาพกันบ้างเนาะแหมอย่าใช้เงินเพลินนะคะ มาดูสุขภาพกันบ้างเถอะนะ ต้องเรียนแบบนี้ค่ะ ผู้ทำนายอยากจะบอกว่าสุขภาพของท่านน่ะก็อยู่ในเกณฑ์แข็งแรงดี แต่เมื่อกี้บอกแล้วนะ พอมันสุขมากมันอิ่มเอิบเนาะต้องระมัดระวังเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะคะ และการกิน การสังสรรค์ การไม่รอบคอบเกี่ยวกับสุขอนามัยในด้านการกินค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณจะต้องระมัดระวังน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น หรือการมวนท้อง ท้องเสียนะคะ เบาสุดก็แค่มวนท้อง ท้องเสียนะคะ แต่ถ้าให้หนักสุดก็อาจจะต้องแอดมิดไปให้น้ำเกลือ เพราะว่าถ่ายไม่หยุด อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการกินนะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปกับทุกคนนะ แล้วแต่ฐานดวงแต่ละคนนะคะ ไม่ต้องตกใจไปเด้อ ต่อมานะคะ อยากจะบอกว่าออกกำลังกายค่ะนะคะ เพราะบอกแล้วว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ มีเกณฑ์ว่าแหม เรามาระวังการกินด้วยอาจจะน้ำหนักขึ้นได้นะคะ การเสริมดวงชะตาค่ะเดือนนี้นะคะ ถ้ามีเกณฑ์ไปขอพรแนะนำเลย อยากให้ไปขอพรกับพระสุรัสวดีค่ะ เพื่อให้ท่านนะคะ ได้ประทานผลสัมฤทธิ์ในการติดต่อเจรจางานนะคะ การเจรจาค้าขายจะได้คล่องปื๊ดคล่องปื๊ดนะคะ ทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงขึ้น หรือว่าถ้าห้างร้านใดหรือว่าร้านค้าใดบูชาแม่นางกวักให้ขอพรแม่นางกวักแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ ทำความสะอาดแม่นางกวักให้ดีเลย จะนำมาซึ่งรายได้รายรับในการค้าขายเป็นอย่างดีค่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีเมษนะคะ เดือนนี้ผ่านมาได้ เดือนหน้าเดี๋ยวก็เข้ามา แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ ดังนั้นไม่ต้องวิตกกังวลกับการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะ สุดท้ายสิ่งที่คุณจะได้ก็มาจากการที่คุณไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนั่นเอง ถ้าคุณประมาทคุณอาจจะต้องแบบว่ารู้แบบนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมีสติทุกย่างก้าวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเอาว่าอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ด้วย ใครที่แชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้การเป็นผู้ให้ของคุณนะคะ ได้รับกลับมารอบทิศรอบทางจากความสุขความสมหวังและความสำเร็จค่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องหรือว่าดูคลิปพลังงานความรักได้ หรือว่าการทำนายฝันดวงรายเดือนได้ รวมถึงใครสนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีการพยากรณ์หลากหลายรูปแบบทุกมิติครอบคลุมนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ ID Line อยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ